อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Night of the Dead นะครับผมนี่ตอนนี้ผมก็เดินทางมาที่เมืองนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะได้ในส่วนของหนังสือความรู้ในการ craft ของนะครับผมเพราะฉะนั้นเฮ้ยไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับผมก็เลยมาที่นี่นะฮะปั๊บอ่าก่อนอื่นเปลือบเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าจะไปที่บ้านหลังสีแดงนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีดาบคาตานะด้วยนะเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันจะมีเออเออเออทำไมซอมบี้เยอะจังวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เอ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้น่ากลัวไอตัวนี้น่ากลัวเฮ้ยออกไปโอ้ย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 มันเอาแล้วแน่โอ้ยแค่ จิ้มเข้าให้เด็ดเดี๋ยวก่อนใจเย็นไอ้น้องเฮ้ย ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันเริ่มเน่าแล้วเฮ้ยแค่จิ้มจิ้มจิ้ม อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอึ๊บหลบกันหลบกันโอ้โหแค่แค่แค่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้ไอเอเลี่ยนเอเลี่ยนเคเกมนี้มีซอมบี้ทุกแบบทุกสไตล์เฮ้ยนี่ถอยไปถอยไป โอ้ level up level up ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยมันต้องเจอค้อนทอโอ้ย ค้อนโอ้โหผมว่าค้อนทอนี่ไม่ได้เรื่องเลยไม่น่า craft มาเลยว่ะเคเอ้ยใหญ่เสียเปล่าครับผมคือมันช้านะฮะอ่ะต้องหอกจ้วงเนี่ยแหละครับผมเฮ้ย พับอ่ะนี่แน่เด็ก hard เหรอเด็ก hard นี่แน่โอเคเรียบร้อยเฮ้ย มาอีกเพียบอึ๊บโดนลบกัน โจ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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 โอ้โหเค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 เจ็ดดูเลยครับผมกินไก่กินไก่ด่วนกินไก่ด่วนกินไก่ด่วนครับผมเฮ้ยมา เฮ้ยทำไมมันตีหนักแต่ว่าซอมบี้นี่แน่ มาเด้เคกำลังจะ พูดเปิดคลิป มากันเพียบเลย เยอะเกินโอ้โหอ่ะปุ๊บเก็บก่อนฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปสำรวจที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีไอ้นี่เว้ยมีปืนหน้าไม้อยู่นะครับผมเฮ้ยเราอาจจะได้หน้าไม้มาใช้ก็เป็นได้นะครับผมอ่ะอันนี้เก็บก่อนแชวบนี่แชวบอ่ะ จวบอือหือมาเด้ เอ้ยโอ้โหแค่ปุ๊บโอ้โหเฮ้ยมันมันตีหนักจังวะทำไมมันตีหนักจังเดี๋ยวก่อนทำไมมันตีหนักจังเดี๋ยวก่อนทำไมซอมบี้ตีหนักตีหนักจังโอ้โหแค่ เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันมันแปลกๆนะเนี่ยมันแปลกๆนะฮะเฮ้ยผมว่าผมเล่นแบบ normal นะเนี่ยเกมนี้ โอ้นี่นี่นี่อ่ะ เก็บไอ้นี่ก่อน เก็บไอ้นี่ก่อนโอเค เฮ้ยเนี่ยผมจำได้ว่าในนี้มันจะมีปืนหน้าไม้อยู่นะฮะ อ่าชแวบอ่าปุ๊บ หืมจุบมาเด มาเดมาเด โอ้โหโอ้ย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 แม่มีมีวิ่งมีวิ่งเฉียงมีวิ่งเฉียงไม่ธรรมดาเอ้ยพวกนี้ไม่ธรรมดาจริงครับผมซอมบี้เกมนี้ ผมจำได้ว่ามันจะอยู่ในห้องนี้นะฮะแต่ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า โอ้โอ้ไอ หอกมา หอกจ้วงมาเด้เฮ้ย อุ้ยหลบหลบหลบเค อ่า โอเคเรียบร้อยหุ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 ย ซอมบี้ตึกสกอยมาซอมบี้ตึกสกอยอ่า นี่ เดี๋ยวนะห้องนี้ปะวะเฮ้ยปิดประตูก่อน ชะแวบ อ่ามีคนมาปะ ไม่มีนะไม่มีนะอ่าปึ๊บต้องได้แล้วนะปืนหน้าไม้เคนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนี่แต่ของมันจะเต็มตัวอีกแล้วโอ้โหให้ตายเถอะอ่ะแคะแคะแงะแงะก่อนอุ๊บ เฮ้ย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 มีคนมา มีคนมาเพียบ นี่ก่อน จิ้มทะลุได้ไหม โหแค่มันมันลุมหน้าบ้านเต็มเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนต้องรีบต้องรีบ เดี๋ยวประตูมันจะระเบิดนะฮะ ปั๊บอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บของก่อน ปั๊บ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  เฮ้ยมันมันเอาแน่ว่ะมันเอาแน่ปึ๊บเฮ้ยใจเย็นเด้ใจเย็นฟาร์มของอยู่ ตู้เย็น ปึ๊บเฮ้ยอาหารกระป๋องเอามาครับผม ปึ๊บนี่อ่า ปั๊บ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  แงะก่อนเลยฮะโอเคครับผมแต่ห้องนี้น่าจะเยอะอยู่นะ โอ้โห โอ้ ต้อง จิ้มทีละตัวครับผมจิ้มทีละตัว จิ้มทีละตัวโอเคครับผมมา มาเฮ้ย มาเด้ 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 มีปะมีปะ ปิดประตูตรงนี้ก่อนปึ๊บ นั่นแหละครับ อ่าปืนหน้าไม้น่าจะอยู่ในห้องนี้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะโอ้โห เดี๋ยวนะ อ่ะปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ย ปิดประตูเออปิดประตูปิดประตู ใช่ไหมอ่ะ ของจะเต็มตัวอีกแล้วครับผมอ่านี่ปะนี่ไงเอ้ยไม่ใช่เด็อันนี้โคบาปะเนี่ยโคบาโอ้นี่ไงหน้าไม้อยู่นี่อยู่ที่พื้นเห็นปะนี่โอ้โหที่เราจำได้ด้วยหรือเนี่ยเฮ้ยอยากจะร้องไห้ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าสมองอย่างเราจะจำได้นะเนี่ยอ่าปึ๊บนี่อ่ะชุบแล้วก็ปั๊บปึ๊บเอ้ยมีแต่ปืนแต่ว่าไม่มีลูกครับผมแล้วมันจะเอามาทำเพื่ออ่ะงั้นผมติดตั้งธนูก่อนแล้วกันปั๊บแล้วก็อันนี้มาเฮ้ยมันต้องมีลูกสิครับผมมีลูกปะ เฮ้ยมีปืนต้องมีลูกเด รู้ว่ามันใช้ลูกเดียวกับลูกธนูได้วะลองดูนะครับผมกดเลขห้า ปั๊บไม่ได้ครับผม ต้องใช้ลูกเฉพาะนะครับผมของหน้าไม้นะฮะเอ้ยมาปึ๊บ สวัสดี เนี่ยนะฮะมาเอาแค่นี้แหละครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใน ในร้านพวกนี้มันมีหนังสือความรู้ปะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ อ่าตามชั้นหนังสือ มันอาจจะมีหนังสือความรู้ที่เราต้องการก็เป็นได้นะครับผมคือผมต้องการหนังสือความรู้นะครับผมแล้วก็เอาไปรีเสิร์ชความรู้ใหม่ๆนะฮะ อาชีพเฮ้ยแต่ว่ามันซอมบี้มันเยอะว่ะตรงนี้ต้องอ้อมต้องอ้อมเราต้องรู้จักอ้อมนะครับผม อ้อมอ่าเล่นตัวอ่อนๆก่อนเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเออ งั้นเราไปกันดีกว่า ไม่อยู่แล้วครับผมดูแล้วมันไม่น่าจะรุ่ง ปึ๊บ สวัสดีครับผมไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปที่บ้านหลังสีแดงนะครับผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงหลังโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะโอ้โหโอเคเยอะว่ะตรงนี้ มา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  มาทีละตัว มาทีละตัว มาทีละตัวจุ๊จุ๊จุ๊หลบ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  เสียบไอ้นี่ก่อนฮึบตัวหลบก่อน หามุมหามุมดีๆครับผมหามุมดีๆแล้วก็อาวุธในเกมนี้นะครับผมมีส่วนในการเคลื่อนไหวของตัวละครด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเราใช้อาวุธใหญ่มากเกินไปนะฮะมันก็จะทำให้เราแบบเคลื่อนไหวได้ช้าลงด้วยนะอ่ะจึบมาเด้จึบ จึบเรียบร้อยครับผมอ่านี่เก็บมาเลยปั๊บแล้วก็อย่าลืมนะฮะอ่ะกินไก่ก่อนกินไก่ก่อนปั๊บนั่นแหละอ่ะกินไปเพิ่มเลือดปืนก็น่าจะอยู่ตามบ้านเนี่ยนะครับผมผมว่านะอ่าแต่ว่าผมจะไปที่บ้านหลังสีแดงก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาดาบคาตานะนะฮะ อ่าไอชิแวบสวัสดีครับ บ้านหลังสีแดง รู้สึกว่าในโรงพยาบาลนะครับผมมันจะมีหนังสือ quest อยู่นะเฮ้ยนี่มาละมาละมาละ จิ้มไปก่อนครับผมอะจิ้มไปก่อนอะจิ้มไปก่อน อะจิ้มไปก่อน มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เราได้คาตานะก่อนนะครับผมเออเฮ้ยพวกแกก็เป็นพวกซอมบี้กระจอกแล้ว เนี่ยเดินไปตรงนี้แล้วก็มันจะมีซอยเข้าไป อ่านู่นหลังนู้นป่าวะบ้านแดงอ่ะน่าจะใช่นะฮะ โอเคปะปะปะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เนี่ยเนี่ยตรงหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้แล้วครับผมมันจะมีดาบคาตานะอยู่ แต่ว่าข้างในก็เยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป เห็นไหมไม่รู้ว่าหลังไหนครับผมแต่ว่าต้องหาทางเข้าก่อน อ่าใช่ไหมเฮ้ยไอ้นี่มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว มามันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ใจเย็นไอ้น้องเฮ้ยเราปีนตรงนี้ได้ปะวะ อ่า ปึ๊บแต่ว่าหมู่บ้านแถบนี้มันก็ดีนะครับผมคือแบบมันรู้รอบขอบชิดดีนะฮะมันเหมาะสำหรับในการสร้างบ้านมากเลย อ่าปุ๊บนี่ฮะนี่เป็นไงล่ะโอ้โหมาอย่างกับนินจาครับผมเลาะตามรั้วไปเลยนี่ช่วยช่วยช่วยปุ๊บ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  นี่ไงบ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงอยู่นี่อะโช ขยับหน่อยขยับหน่อยอ่านี่ปุ๊บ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 ตกนะครับผมจะตกนะฮะนี่ลงไปแล้วเป็นเรื่องเลยนะฮะนี่แหละบ้านแดง โอเคครับผมตรงนี้ โอ้ หวัดดีแต่ข้างในน่าจะมีซอมบี้เยอะนะ หวัดดีชะเอ จ้วงก่อนเลยครับผมจ้วงก่อนเลยครับผมจ้วงก่อนเลยอ่ะปิดประตูก่อน ยังมีคนเข้ามา ไอ้นี่ก็ยืนเหม่อ ยืนเหม่อลอยอยู่ในความมืดมนสับสนเสียใจเหลือเกินเฮ้ยมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้เปิดไฟหน่อยอ่ะเปิดไฟเปิดไฟ เฮ้ย อ่ะจ้วงโอเคครับผมอ่าหมดเวลาของพวกแกแล้วตอนนี้เฮ้ยต่อไปนี้ก็คือที่ของฉันละนี่ดาบของเจ้าคุณปู่มาแล้วหยิบเอาของฟู ผมว่าเราต้องทิ้งก่อนวะไอเนี่ยไอพวกตะปูตะปูอะไรทิ้งก่อนแล้วกัน เนี่ยไอพวกไม้พวกนี้เราคราฟเองได้นะครับผมทิ้งไปเลยอ่ะเนี่ยเชือกพวกนี้คราฟได้ อ่าพวกนี้คราฟได้แล้วครับผมง่ายเนี่ยอ่ะทิ้งไปเลย คือภารกิจของเราตอนนี้นะครับผมไม่ใช่มาฟาร์มของพวกนี้นะฮะเราต้องการมาฟาร์มอาวุธนะครับผมอ่านี่ทิ้งไปเลย ทิ้งทิ้งทิ้งไปทิ้งไปอ่าเม็ดนี่เอานะครับผมเม็ดนี่มันหายากมาก เฮ้ยใครมา ใจเย็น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 ดาบยังไม่ได้หยิบเลย ดาบยังไม่ได้หยิบเลยเฮ้ย นี่แน่เรียบร้อยนี่ดาบกระดาของเจ้าคุณปู่ฮะมาแล้วอ่าแล้วก็ทำการสวมใส่เลยครับผม พอกันทีกับผมกับไอ้คอนปอนนี่นะฮะปุ๊บอ่ะไว้ที่เลขสามแล้วกันนี่ มาแล้วฮะ โจมาเลยคราวนี้ ไหนดูซิ ปุ๊บ มากัตนะมาแล้ว ที่จริงบ้านหลังนี้เราสามารถที่จะมาอยู่อาศัยได้นะครับผมเออเฮ้ยตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่อง ไหนขอปืนเถอะขอร้องโอ้โห อ่ะปุ๊บเปิดไม่ได้ สวัสดีครับมีใครอยู่ในห้องนั้นเปล่า ปุ๊บอันนี้เป็นห้องทำงานนะฮะโอ้โหแค่มีออฟฟิศส่วนตัวด้วยนะที่เนี่ยโคตรน่าอยู่ไหนดูห้องนี้สิ ปั๊บ บัดดีอันนี้โรงจอดรถรถที่ขับได้ปะเนี่ยเกมนี้ ที่จริงมันน่าจะมีรถนะเพราะว่าเดินเมื่อยมากเขาบอกมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มตู้เย็นก่อน ปั๊บอ่าอาหารครับผมนี่เทคมาให้หมดเลย ปึ๊บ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 ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรสวัสดีครับอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่แต่ที่แคบมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะกับดาบสมุไรเอาซะเลยโจเดโอ้โหโจ มาเฮ้ยมาแล้วครับผม มา ไม่กลัวซามูไรมาแล้วจ้านี่เรียบร้อย เฮ้ย มาครับผมได้ดาบกัตนะแล้วก็ <laughs> ทีนี้แหละก็เป็นทีของข้าละ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนชั้นสองดีกว่าใช่ไหมเฮ้ย มาโอ้ไดจูบไดเฮ้ย มาเฮ้ย ไหนไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ยปืนต้องมาแล้วนะปืนอ่ะมีปืนบ้างไหมปืน ไหน มีปืนไหมมีปืนไหมไม่มีเหรอ เฮ้ยไอ้บ้าบ้านหลังใหญ่โต ไม่มีปืนเลยเหรอ มา เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เปิดดูสิ อะไรอ่ะเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน อันนี้อะไรไม่จำเป็นก็โยนทิ้งไปก่อนแล้วกันนะฮะอ่าดินปืนโยนทิ้งไปก่อนอันนี้อันนี้เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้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 โอเคครับผมเคลียร์ห้องนี้ อ่าแล้วห้องนี้อ่ะ ปึ๊บ ห้องนี้ก็ ไม่มีอะไรครับผมอืม เป็นบ้านโล่งๆจริงๆครับผมไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมันมีห้องบันไดตรงนี้ด้วยนะปีนได้ปะวะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปีนไม่ได้นะครับผมปีนไม่ได้ครับผมเกมนี้มันยังไม่มีระบบการปีนบันไดนะฮะ เฮ้ยให้ตายเถอะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยกล่องอะไร โอ้โหอะไรเนี่ยปืนต้องมาแล้วนะเว้ยอาวุธพวกนี้ผมจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันหมดเลยนะครับผมอ่าผมจะไม่ทิ้งนะฮะผมจะกลับไปที่บ้านนะครับผมแล้วก็เอาไปรวบรวมไว้เป็นคอลเลกชันของเราอ่าโอเคครับผมลุยต่อดีกว่า ไปนี่ได้กาตานะแล้วไปโรงพยาบาลเลยดีไหมผมว่ามันโรงพยาบาลมันไอ้นี่นะมันเสี่ยงมากเลยนะคือตีเยอะมากเขาบอก <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะไปไหนดีอ่ะ ผมต้องการหนังสือความรู้ครับผม เฮ้ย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 มีคนเห็นเรามีคนเห็นเรา มาไดโจไปได้ แขนขาดไปเด้ ขาขาดไปดิครับผม ขาขาดไปดิครับเฮ้ยโคตรโหดนะครับ มาเด้ เฮ้ยมาครับผมข้าคือซามูไรจากแดนอาทิตย์อุทัยครับผมเอ้ย มาเด้ เอ้ยเอ้ยบั่นคอแกเสียบั่นคอแกเสียนี่แน่โอ้ย อือหือ มา โจเด อโจเดอโจเดเรียบร้อย อ่ะเก็บก่อนครับ มาอุ้ยอุ้ยตัวนี้บอสตัวนี้บอสบอสไม่ยุ่งครับผมบอสไม่ยุ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีท่อนซุงด้วยมันมีท่อนซุงด้วยหนีก่อนหนีก่อน อ๋อมันมันถือท่อนซุงยักษ์มา อีนี่ไปก่อนจะหนีบอส เฮ้ย โอ้ นี่ครับตัวใหญ่เลย ไปแล้วไปแล้ว แล้วจะสู้มันได้ป่าวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเออธนูธนูเรามีธนูนี่หว่า ตึกหงายหลังไปเด้ เอาเด้เอาเด้ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอาเด้เอาเด้เฮ้ยแต่มันเชื่องช้ามันเชื่องช้าก็น่าจะพอได้อยู่นะ เออมึงเป็นเม่นแน่มึงเป็นเม่นแน่ครับผมมึงเลิกเป็นซอมบี้เหอะ เป็นเม่นดีกว่าอุ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้าอุ้ยหลบกันหลบกัน มันเอาแล้วแน่มันเอาแล้วแน่ อึ๊บ อึ๊บนี่แน่เฮ้ยมาเด้ มาเด้ลูกธนูเยอะ ลูกธนูเยอะลูกโอ้โหแตกครับผมก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอ่าปุ๊บแหมร่างกายใหญ่โตเสียเปล่านะครับผมให้ตายเถอะมันช่างกระจอกยิ่งนักในพวกนี้ถึงยังไงนะครับผมในการฟาร์มครั้งนี้นะฮะผมต้องกลับบ้านก่อนถึงเวลากลางคืนนะครับผมไม่งั้นซอมบี้มันจะบุกมาเต็มเลยนะครับผมแล้วเราก็จะตายเอานะฮะ เออในนี้มีซอมบี้ไหม ปุ๊บมีไม่มีไม่รู้ครับผมผมเข้าแล้วฮะ อ่าเพราะตอนนี้เราอาจหาญมากเพราะว่าเรามีดาบซามูไรกาตนะ อาโจเด อาไหนโจไหนโอ้อาเยอาโจอาโจ อาอาโจ นี่แหละปั๊บเฮ้ยมาเด้มาเด้เฮ้ยอาเชนี่โอ้โห level up อะครับเป็นไงล่ะ เฮ้ยกาตนะนี่มันสุดยอดที่สุดแล้วครับผมผมว่านะในเกมนี้แล้วก็มันจะมีดาบเลเซอร์ด้วยนะครับผมแบบ Star Wars โอเค เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอะ ปืนต้องมาแล้วนะปืนขอร้องเหอะแค่ทำไมเวอร์ชันนี้มันหาปืนยากจังวะเออที่ผมเคยเล่นนะครับผมแป๊บๆก็ได้เลยนะครับผมค้นตามบ้านเนี่ยก็ได้ปืนเลยนะ อ่ะปุ๊บ โอ้โหนี่อะไรก็ไม่รู้มันมีแต่ อ่าอะไรไม่เอาก็ทิ้งทิ้งไปก่อนแล้วกันอ่ะพวกนี้ทิ้งไปก่อน เอากระสุนปืนก่อนครับผมกระสุนปืนจะเป็นกว่าไปขึ้นไปดูชั้นสองก็ดีกว่าบ้านหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จนี่หว่าฮะมันยังเป็นโครงบ้านอยู่เลยอ่ะหุยหุยหุย มีผีพิการอยู่มีผีพิการอยู่ โอ้ไอเนี่ยครับผมมันชอบแทะส้นตีนเราต้องฆ่ามันก่อน มาเฮ้ยอ่าข้าจะบันคอแกเสียข้าจะบันคอแกเสียข้าจะบันคอแกเสีย อ่ะปุ๊บ โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยไอ้นี่มันต้องเอาไว้ทำอะไรสักอย่างครับผมไอ้พวกคอยพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นอ่าเราจะทิ้งตะปูทิ้งนี่ อ่าทิ้งอะไรดีวะที่มันหาง่ายๆ small stone อ่ะทิ้งไปเลยแล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ก่อนครับผมไอ้พวกหน้าตาแปลกๆเนี่ยน่าจะสำคัญอยู่เคลียร์ตัวโล่งๆนะครับผมเพราะเราต้องการมาหาอาวุธนะฮะ อ่านี่หนังสือความรู้ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่เฮ้ยโอ้ยครบเซตปะเนี่ยน่าจะครบเซตอยู่นะเดี๋ยวกันนะ มีมีหนังสือโพลิเมอร์เคมีป่ะครับผมไม่มีว่ะเฮ้ยไม่มีโพลิเมอร์เคมีเดี๋ยวก่อนอีกชั้นหนึ่งยังอยู่ ความรู้ โพลิเมอร์เคมีป่ะไม่ใช่ว่ะเฮ้ย อ่ะปั๊บมันคือตำราการต่อสู้เว้ยเอ้ยให้ตายเถอะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย แงะก่อนแงะก่อน ปั๊บปั๊บ โอ้แปลว่าต้องค้นตามบ้านครับผมไอ้พวกหนังสือความรู้เนี่ยเอ้ยตามบ้านคนรวยมันน่าจะแบบมีชั้นหนังสือให้เราค้นนะฮะไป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  เอาละรู้ละรู้แหล่งละ ไปครับผมเดี๋ยวเราค้นหาตามบ้านคนรวยเนี่ยแล้วผมน่าจะ work สุดละสวัสดีจ้า โหรถสวยอะฮะนี่เป็นไงล่ะอืมนี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้ต่อเลยหลังนี้ต่อเลย สวัสดีครับอ้าวหลังเดียวกันนี่หว่า ใช่ไหมเออมันก็หลังเดียวกันอะโถไอ้บ้าเอ้ยปาปาปา อ่าปาตรงนี้เอาหลังใหญ่ๆก่อน เอาหลังตรงนี้ก่อนละกัน เออนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะเนี่ยให้ตายเถอะบ้านสุดหรู อ่าชวบสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออปิดประตูก่อนครับผมเดี๋ยวโดนตุ๋ยหลังนะฮะ สวัสดีครับอ้าวสวัสดีไอ้อ้วกไอ้อ้วกมึงจะอ้วกใส่หน้ากูหรอไอ้คนไม่มีมารยาทไอ้ซอมบี้ชั่วช้าโอ้ระเบิดใส่หน้ามึงมามึงมา โอ้มันระเบิดตัวเองนี่หว่าไอ้บ้าอุ้ย crossbow แล้วทำไม crossbow เยอะจัง เดี๋ยวกันนะ ปึ๊บเอ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงแล้วมันตุ๊บตุ๊บตั้มตั้มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใคร ใครมาโดดเหยิงๆอยู่หน้าบ้านมึงมึงมึงมาเลยโอ๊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 ย โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เปิดประตูเลยเปิดมึงเข้ามาเลยโอ้โหอีนี่มัน อะไรซุปเปอร์ไซย่าเลยระเบิดพลังเป็นเดอะทอเลยอ่ะ นี่ทอเหรอทอเหรออ่า โอเค ปึ๊บปิดก่อน เดี๋ยวนะกินไก่ก่อนแล้วกันจวบอ่า ยอดอะไรที่ไม่จำเป็นก็โยนทิ้งไปก่อนแต่ที่จริงไม่ก็เก็บมาหมดนะครับผมอ่าเฮ้ยกระบุนรดน้ำเนี่ยเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ไอ้นี่สำคัญเหมือนกันนะน้ำมันชอบเฮ้ย โอเค ปึ๊บ โหแล้วเป็นห้องโคตรแคบโอ้ โอ้โหแคบ แคบ แคบ แคบแบบนี้โคตรอันตรายเสียเปรียบโคตรดูดิมันง้างไม่ได้เลยโอ้โห แค่ โอ้ มึงลงมา มึงลงมาถ้าเป็นเวอร์ชั่นแรกนะคือแบบดาบมันจะฟันทะลุกำแพงได้เว้ยอันนี้ก็สมจริงเกินเออคือในนี่ในที่โค้งที่แคบนะครับผมแม่งฟันยับเลยอ่ะแม่งอย่างมันนะฮะ อ่ะ ไอ้อ้วนมาเด้ มาเด้โอ้ไหนโจไดโอ้เนี่ยโจนี่นะอาจ้าโอ้โหโอ้โหโดนตบหน้าตบหน้าตบหน้าเหรอตบหน้าเสียมารยาทเสียมารยาทโอเคกินไก่ก่อนจวบ เฮ้ยเคโดนไปหลายดอกแล้วเนี่ย ให้กินอีกทีแล้วกันจวบอันใดจบใด อันใดจบใด ไอ้มึงจะระเบิดปะเนี่ย โอ้มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน ปุ๊บ มันจะระเบิดตู้แล้ว โอเค แล้วโหแล้วห้องแม่งโคตรแคบอะเกม ปิดกันปิดกันปิดกัน อ่ะตู้เย็นมีอะไรบ้างอ่ามีอาหารตะป่อนครับผมมีอาหารตะป่อนอ่ะเก็บมา ข้างในมีอะไร โอ้ยมึงตีทะลุกำแพงมึงลงมามึงลงมา มาลงมาไอ้ซอมบี้ standard ลงมา ลงมาเด้ มันต้องจิ้มแบบนี้ ต้องจิ้มแบบนี้เออ มีหรือเปล่า ปืนต้องมาแล้วนะปืนอ่ะมีปืนไหม เออชุบแงะก่อนแงะก่อนเออต้องทิ้งว่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะทิ้งไม่ให้หมดทิ้งทิ้งทิ้งตัดสินใจครับผมอ่ะทิ้งไปเลย อ่าไอ้พวกนี้หาง่ายครับผมอ่ะ เลี้ยงสิ่งของก่อน อืม กินไก่ก่อนโอเคกระสุนปืนแม่งเริ่มเยอะแล้วเนี่ยเราอะ <laughs> กระสุนปืนแม่งเริ่มเยอะนะ โอ้โหเอาเลยดิเอากระสุนปืนดีกว่าเอากระสุนปืนเอากระสุนปืนเอาแผ่น research อ่า ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ไม่เอาแล้วกันพวกนี้เรา craft เองได้ฮะ ปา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 เราต้องการของที่แบบเราไม่สามารถที่จะ craft เองได้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ละห้องไหนวะเนี่ย แล้วแบบใครเป็นคนออกแบบบ้านหลังนี้วะเนี่ยตบกระบาลทีเด้ <laughs> วิศวกรตัวไหนวะเนี่ยโอเคชั้นบนไม่ค่อยแคบเลยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยกล่องเหรอ เก็บคอสอ๋อ crossbow crossbow ที่เราทิ้งไปเมื่อกี้นี่หว่าโอเคปึ๊บเก็บมาอันเดียวพอหลังนี้เราค้นแล้วนะครับผมต่อไปก็ หลังนี้กับหลังนี้ หวัดดี จัว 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 นี่แน่จิ้มไปเลยครับไม่เก็บครับเฮ้ยเดี๋ยวเผื่อว่ามันจะได้ของดีอะไรวะ เพราะว่าแผ่น research แผ่น research โอเคอยู่นะแผ่น research อ่าตุ๊บอันนี้มาตรงนี้บ้านหลังนี้น่าสนใจครับผมปั๊บมันเป็นหลังใหญ่นะเนี่ยบ้านสามชั้นเลยนะทำไมเล่นไปเฮ้ยอาโชสวัสดีครับ โอ้โหอะไรโวยวายโวยวายเหรออะไรจุบไหนอ่ะอาโจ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 โอ้ยโอ้ยโดนตบโดนตบแขนขาดเป็นไงล่ะ จ้า จ้าโอ้ย ว้าโอ้โอ้ตบแค่ มาดิ มาดิครับผม อะไรจุบไหน ว้า โอ้ยมาดิ มาดิครับผม มา มา อีตัดขาแม่งเลยโอ้ยข้างหลัง โผล่มาจากไหนเอ้ย โอ้เรียบร้อยครับผม ดาบคาตานะกับที่แคบเนี่ยมันช่างไม่เหมาะสมกันซะเลยนะครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะ มา เอาอีกแล้วไอ้ห้องแบบนี้แล้วโคตรเกลียดเลย ห้องแคบๆแบบเนี้ย มาดิโอเคครับไม่มีอะไร มางัดก่อนงัดก่อน ปึ๊บอ่า โอเค มาดิ ปึ๊บ มีอะไรไหมไม่มีครับผม มันต้องได้ปืนเลยนะมันต้องได้ปืนเลยนะ มีไหมปืนอะปืนอะเฮ้ย โอ้ยเอาช็อกโกแลตมาเออยังดียังดีครับผมยังได้ของดี อ่ะวันเราก็แดกกันเลยครับผมแดกกันเลยปุ๊บ อ่ามีไก่เหลือปะไก่ไม่เหลือเฮ้ยแต่ว่าอาหารอื่นก็ยังมีอยู่นะตั้งเจ็ดกระป๋องเคอย่างเยอะเลยเนี่ยครับผมตรงนี้น่าจะเป็นจุด quest ว่ะเห็นปะเนี่ยกดตัว J นะครับผมมันจะมี quest อยู่ น่าจะอยู่ที่ตึกหลังเนี่ยฮะว่าแล้วก็สำรวจเลยเฮ้ยอะไร อะไรครับผม มาเด้ ก็มาเด้ไม่เก็บของด้วยเป็นไงล่ะปึ๊บไปก่อนฮะ เราจะมาด้วยความรวดเร็วแล้วก็ไปด้วยความรวดเร็วโอ้โหบอสอีโต้ อุ้ยมันเห็น <laughs> มันเห็นเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เป็นโคตรอึดเลยเดี๋ยวก่อนต้องหาที่หลบต้องหาที่หลบ เฮ้ยอยู่ไหนมันโผล่อุ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวหาที่หลบกัน เฮ้ยเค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 เฮ้ยมันตามตูดไปแล้วนี่ไงล่ะที่หลบชั้นดีของเราปึ๊บโอ้ ขึ้นไม่ได้อือหือโอ้ไม่ แหกปากอยู่นั่นอีนี่ จะแหกปากทำไม มาดิอุ๊บ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่บอสอีโต้ ใจเย็น อึ๊บ โอ้ โอ้คิดผิดคิดถูกเนี่ยโอ้ไม่น่าเลยเดี๋ยวกันนะเฮ้ย มาตอนแบบอาวุธไม่พร้อม ชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ยโอ้ โอ้ ต้องหาที่สูงสูงหาที่สูงสูงด่วน ตรงไหนสูงโอ้ตรงนั้นไงละสูงไปเจอแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋อรถสิบล้อรถสิบล้อเฮ้ยรถสิบล้อช่วยชีวิตเราอีกแล้วไปไปครับผม ฮึบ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 มันจะช่วยไหมเนี่ย ขึ้นได้ไหม อ่าเรียบร้อยพวกแกเสร็จฉันแน่ มันต้องเจอดาวกระจายพิฆาต นี่โอ้โหแม่งมาเยอะด้วยเด มาเด มาเดไอ้บอสไอ้บอสอีโต้ไอ้บอสอีโต้ อีโต้มาเด มาเดเฮ้ย เล่นไอ้ตัวนี้ก่อน อือหือดูเดดาวกระจายปักหัวเต็มเนี่ย มาเดดีนะ เอามาเยอะ เอามาเยอะ มาเดครับผม มึงก็อึดเหลือเกิน อึดเหลือเกิน เฮ้ยผมว่าหอกดีกว่าไหมเออ จิ้มถึงปะวะ จิ้มไม่ถึงด้วยเค กระตานะถึงปะ ว่าจ้า ถ้าเราหมอบไง ก็ไม่ได้ครับผม ธนูแล้วกันธนูธนูก็แรงอยู่นะบัวนี่ปักหัว บอสอีโต้ตายเหอะขอร้อง โอ้แตกหนึ่งครับ ไหน นี่อีผีอ้วน นี่ปักหลังไปเลย ปักหัว นี่อ่ะยังยังยัง ยังมีอยู่ เดี๋ยวก่อน ไอ้หัวล้าน ไอ้ผีหัวล้านถอยไปเอาทีละตัวเอาทีเอาทีละตัว เอาทีละตัว มาเด้เฮ้ย มาเด้ครับ ไหนไหน เอ้ยไอ้พวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกผมว่านะฮะอ่าว่าแล้วก็กินก่อนเลย ปั๊บ ปั๊บมาพวกเองต้องมาเจอกับข้า ลงมาเจอกับข้า นี่ ไอ้พวกริ้วล้อไอ้ริ้วล้อไอ้ริ้วล้อทั้งหลายนี่ไงปาดพุงปาดพุง ขาด มาเด้ ก็มาเด้ อโจเดอือหืออะไรอะไรขัว อุ้ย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 ขัวขัว นี่แน่ นี่แน่โอ๊ยโอ๊ยตบตบครับอือหือลูกเล่นเยอะเหลือเกินอีนี่ รู้สึกว่าเราจะต้องหาของนะครับผมแล้วก็เอามาประกอบเป็นอ่าวิทยุสื่อสารใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเกมนี้อีนี่ยังไม่ตายอีกเหรอ ฮะ จะแหกแหกปากอีกแล้วแหกปากแล้วฟันตูดขาดฟันตูดขาดไอ้นี่ โอเค อ่ากินก่อนครับผม เฮ้ยช็อกโกแลตหมดเหรอ อ่าชิบหายแล้วชวบสวัสดี จิ้มไปเลยครับผม จิ้มไปเลยเฮ้ย จิ้มไปเลย นี่แน่อ่าผีคานเหรอเล่นอีนี่ก่อนเล่นอีนี่ก่อน เอาอีนี่ก่อน อีนี่ก่อนโอเคแตกไปแตกไปผีคาน ผมว่าน่าจะเป็นที่นี่นะครับผมที่มีอ่าโพลิเมอร์เคมีครับผมเฮ้ยนี่อะไรคอมพิวเตอร์งัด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  งัดเราได้อะไรวะคอมพิวเตอร์เนี่ย ปึ๊บ คืออะไรอ่ะ อ๋อไอพวกเศษอิเล็กทรอนิกส์ครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเว้ยเราต้องการตำรา นี่เอาโพลิเมอร์เคมี โพลิเมอร์เคมี จิ้ม มาเด้ จิ้มอ่ะ จิ้ม จิ้ม จิ้มมาเด้ มาเด้แตกไป จำได้ว่ามันจะเป็นหนังสือครับผมเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยฮะวางอยู่แถวๆนี้แหละ อันนี้ปะวะโน้ตบุ๊กอ่ะโน้ตบุ๊กไม่น่าใช่นะฮะ เปิดมา นี่แน่คุณหมอขอจิ้มที ตายมะตาย นี่ อาโจ อาโจแตกไปเด นี่แน่ นี่แน่ ปึ๊บ นี่ นี่ ไหนดูเด้อันนี้กล่องอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรไม่เยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะ เปิดตรงนี้มา จิ้มไปก่อน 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 โอเคมันมีหลายชั้นนี่หว่าอะจิ้ม โอ้รู้สึกว่ามันจะใกล้มืดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนต้องรีบต้องรีบต้องรีบ มา รีบด่วนโอ้โหมึงมาทำเฮี้ยกันแต่มันเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวก่อน มา <laughs> มึงจะระเบิดตัวใช่ไหมฉันรู้ เฮ้ยหนังสือที่เราต้องการอยู่ไหน เฮ้ย มา จิ้มไปก่อนนี่นี่นี่ชั้นหนังสือเต็มเลย อ่ะเก็บทีละตัวครับผม เก็บทีละตัวสองตัวเก็บทีละตัวสองตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอย่าเข้ามา ไอ้อ้วนอย่าเข้ามา ไอ้นี่ต้องระเบิดตัวเองอย่างแน่นอน โอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ปิดประตูหลบกัน ปึ๊บ อุ้ยจิ้ม จิ้ม จิ้มโอเค โอเคไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละ กลับบ้านก่อนดีกว่าว่ะค่อยมาทีหลังไม่งั้นเราตายฮะ เอ้ย อีดอกอย่าเพิ่งมากลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านต้องเก็บอีนี่ก่อนไม่งั้นมันตามเราไปแบบสุราฟ้าเขียวแน่ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคไปแล้วครับผมกลับบ้านละกลับบ้านละ แหม ไม่เป็นไรครับผมเราต้องทำตัวให้พร้อมกว่านี้เราจะตายแล้วครับผมมีอะไรกินไหมเนี่ยไม่มีอะไรกินเลย โอ้ อะไรกันเนี่ยออกไป ออกไป ออกไป อย่ามา โอ้ย อะไรวะนี่แค่คนเยอะ จะตายแล้ว โอ้โหไม่ตามกันแบบเฮ้ย รู้สึกว่า ใกล้จะถึงเวลากลางคืนแล้วก็ผมมาเริ่มนับถอยหลังแล้วนะชิบหายผีก็ตามมาบ้านก็ต้องกลับ บ้านผมอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านผมอยู่นู่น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 ไฟสว่างสว่างตรงนู้นครับผม มันตามมาปะ ต้องเก็บอีตัวนี้ก่อนปะ เฮ้ยไม่ฉันจะไม่โดดลงหน้าผา ฉันจะไม่ยอมฆ่าตัวตาย <laughs> โอเค อ่าเดี๋ยวนะบ้านเราอยู่ฝั่งนี้ อะไรเนี่ยอี อีแหกปากมันก็มันก็มามาไม่จบ ไม่จบ ไม่จบใช่ไหม ไม่จบไม่จบใช่ไหมโอเค ไปแล้วครับผมรัดตรงนี้ไป นี่เฮ้ยบ้านแล้วเนี่ยครับผมเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในเกมนี้ละ <laughs> เก้รีบด่วน อ่าเนี่ยโอ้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 อย่าวิ่งมากครับผม stamina หมดนะฮะ stamina หมดนี่คือเลือดมันจะลดด้วยนะเกมนี้โอเคโหดร้ายจะวิ่งก็ไม่ได้จะเดินก็ไม่ได้ครับผมเอ้ยเดินช้าซอมบี้ก็ตบวิ่งเร็วก็เหนื่อยตายโอ้ โอเคมาถึงละ โอ้ยเหนื่อยนี่โอ้โห นี่ครับผมบ้านผมเริ่มต่อเติมเริ่มใหญ่โตแล้วนะฮะแต่ว่าตรงนี้ที่จริงต้องวางเป็นกับดักนะแต่ว่าเฮ้ยยังไม่ได้ทำนะครับผมเหนื่อยให้ตายเถอะต้องใช้เวลาฟาร์มนิดนึงนะเออ ผมเลยต้องสร้างเป็นทางเดินเอาไว้ก่อนแบบนี้นะฮะนี่แต่ว่าด้านหน้านี่วางกับดักเอาไว้เรียบร้อยละ โอเคถึงบ้านละ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้รอต้อนรับซอมบี้ที่จะโจมตีมานะครับผมอ่ะก็ผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ดาบคาตานะมานะเนี่ยเฮ้ย